เรื่องเล่าเช้านี้ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับมีเสื้อเรื่องเล่าเช้านี้อีกห้าท่านนะ
ค่ะ
คำถามอยู่หน้าจอนะครับ มาว่ากันเรื่องกิจกรรมสักนิดหน่อยเขาดาวเราคงทราบนะฮะมีหลายจุดทั่วทั้งประเทศ
อืม
อย่างกรุงเทพเนี่ยเขาเป็นลักษณะกระโดดเข้าสู่ปีใหม่
Jump up เลย
ผู้ที่เกี่ยวข้องดูแลรักษาเต็มที่ราชประสงค์
ค่ะ
นะฮะเซ็นทรัลเวิลด์ Jump Up คำถามก็คือที่อีสานเนี่ยที่ไหน
มีใช่ไหมคะ
เทศบาลนครขอนแก่นองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นการท่องเที่ยวประเทศไทยและบริษัทเอกชนอย่างไทยยามาฮ่ามอเตอร์ไทยเบฟเวอเรจ จัดงานยิ่งใหญ่ที่ขอนแก่นชื่องานปาร์ตี้ปีแสง
ค่ะ
สองพันสิบเอ็ด เป็นงานเขาดาวคือนับถอยหลังของภาคอีสาน
อืม
ซึ่งเป็นหนึ่งในสามจุดเขาดาวสำคัญของประเทศ
ค่ะ
เขาเนรมิตให้กลางเมืองขอนแก่นกลายเป็นแสงสีตระการตาดวงไฟเป็นล้านล้านดวง ปฏิมากรรมแสงไฟแล้วก็ไดโนแสงนี่ไดโนแสงกุ
อืมน่าไป ไดโนแสงเป็นญาติกับไดโนเสาร์ค่ะ
สวนเรืองแสง แสงไฟดนตรี ถนนข้ามปีแสงโอ้โหมีถนนข้ามปีแสงด้วย
อืมน่าไป น่าไป
ก็เริ่มตั้งแต่ประตูเมืองเข้าไปในตัวเมือง
ค่ะ
ไฮไลท์คือวันเขาดาวสามสิบเอ็ดธันวาคม เขาใช้ชื่อขอนแก่นปาร์ตี้รับปีแสงสองพันสิบเอ็ด
อืม
ที่นั่นยังมีอุโมงค์ดาวที่ประดับด้วยไฟอยู่ใต้ทะเลดาวในห้วงจักรวาลนี่ ฉายสปอตไลท์ไปยังกล่องข้าวเหนียวยักษ์ <laughs> ฉายสปอตไลท์ไปยังกล่องข้าวเหนียวยักษ์
<laughs> ค่ะ
สร้างเป็นแลนด์มาร์คของงานแลนด์มาร์คของงานที่ขอนแก่น
อ่ะมันต้องเป็นสัญลักษณ์ไงข้าวเหนียว
ไม่ไดโนเสาร์ก็ต้องข้าวเหนียว
ถูกต้อง
ก็เลือกเป็นกล่องข้าวเหนียว
เคยไปนะเขามีกระติบใหญ่ๆนะวางอยู่เลยนะ
ถูกต้องฮะนี่มันเป็นเอกลักษณ์
ที่ขอนแก่นเนี่ย
แล้วก็ขบวนพาเหรดนะฮะก่อนจะนับถอยหลังจุดพลุ มีศิลปินเข้าร่วมมากมายเป็นต้นว่าเดอะสตาร์บิ๊กแอดชินชินวุฒิ
ค่ะ
ศิลปินดาราเอาคนขอนแก่นเลยนะฮะ
ค่ะ
ไปร่วมเนี่ยคุณณเดชน์คุกิมิยะอันนี้คนขอนแก่นนะ
สุดยอดพระเอกดังช่องสาม
เหรอ
อืม
มันก่อนเจอน่ารักนะ
น่ารักมากเห็นไหมผู้ชายยังชอบเลยแล้วผู้หญิงจะเหลือ
มีนพิชยาก็คนขอนแก่น
<laughs> อืมค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีเชิดมังกรเก้าเซียนได้แชมป์จากไต้หวันมาแสดง
ค่ะ
พรมน้ำมนต์จากยี่สิบวัดเป็นสิริมงคล
โอ้โห
นี่คุณจะเอารูปแบบไหนเนี่ยมีให้ครบ
ค่ะ
นี่ยกให้ดู
ค่ะ
นะฮะ ก็เปิดให้ประชาชนชมตั้งแต่ยี่สิบห้าที่ผ่านมา แล้วไฮไลท์ไปเกิดขึ้นวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเขาดาวแบบขอนแก่น
ค่ะ
ปาร์ตี้ปีแสงนะฮะ นี่ยังไม่นับกิจกรรมเยอะแยะนะฮะเป็นต้นว่าโคมจักรติ๊บข้าวเหนียว โคมเหมือนกัน
<laughs>
เป็นโคมต้องโคมจักรติ๊บข้าวเหนียวเป็นต้น
อืมเด็ดจริงๆ
อ้าว ขอนแก่นเขายืนยันมานะฮะว่าพร้อมแล้วอ้าวนี่ก็เป็นหนึ่งในสาม เขาดาวใหญ่ของประเทศไทย
ไปเถอะสะดวกสนามบินก็มี โรงแรมที่พักก็พร้อม
อืม
ห้างสรรพสินค้าก็มี
อ่า
เทศกาลปีใหม่ก็ไปเที่ยวกันต่างจังหวัดบ้างนะคะ
ถูกต้อง